ในฐานะที่เป็นคนทำสีผมนะคะ ปัญหาที่เจอเลยหลักๆเลยก็คือ ผมร่วง แต่ว่าเอาจริงๆนะเชื่อตาเหอะ ต่อให้บางคนไม่เคยทำสีผมเลยก็ตาม ปล่อยไว้ผมยาวหน่อยผมก็ร่วงแหละ เป็นปัญหาที่ผู้หญิงเจอกันแบบเยอะมาก ไม่ต้องผู้หญิงอะผู้ชายก็เป็นใครๆก็เจอปัญหานี้ เรามาดู 6 สิ่งที่ควรทำลดอาการผมร่วงกันค่ะ ข้อที่ 1 คือการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่โอ้ยแก ฟังดูโลกสวยมาก ถามว่ามันเกี่ยวกันยังไง ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่กับผมร่วงมันเกี่ยวกันจริงๆค่ะคุณ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ จะดึงเอาสารอาหารที่เรากินเข้าไปไปผลิตเคราตินนะคะ โดยเฉพาะสารอาหารจำพวกโปรตีน ซึ่งจำเป็นต่อการงอกของเส้นผมใหม่มากๆนะคะ และอาหารที่อุดมด้วยซิลิก้านะคะ จะไปลดการหลุดร่วงของเส้นผม โดยได้แก่แตงกวา มันฝรั่ง ถั่วงอก และพริกหยวกเป็นต้นค่ะ ข้อที่2นะคะ ห้ามรุนแรงกับผมที่เปียกชื้น เวลาที่เราสระผมเสร็จหมาดๆเนี่ยเราก็มักจะใช้หวีมาหวีสางออกหรือว่าใช้ผ้ามาขยำขยำขยี้ขยี้เช็ดให้มันแห้งใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้หรือเปล่าว่าเส้นผมที่เปียกชื้นเนี่ยมันจะบอบบางมากกว่าเส้นผมในขณะปกติหลายเท่าตัวมากสังเกตเวลาเราหวีผมตอนเปียกอะ่ะมันจะขาดหลุดร่วงออกมาได้ง่ายดายมาก เพราะฉะนั้นเราต้องไม่รุนแรงกับเส้นผมในขณะที่มันเปียกชื้นนะคะ โดยเฉพาะการหวีผมแรงๆหรือว่าเช็ดผมแรงๆเนี่ยจะไปทำให้สารเคลือบผมแล้วก็โปรตีนผมเนี่ยถูกทำลายออกไป แล้วก็จะยิ่งทำให้ผมยิ่งบอบบางอ่อนแอมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเวลาจะเช็ดผมเนี่ยก็ให้เบามือขยำไม่ต้องแบบ รุนแรงอะไรมากขนาดนั้นเนาะให้เบามือนะคะ ค่อยๆเป่าค่อยๆเช็ดกันไป ข้อที่3นะคะ เราต้องทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะให้สะอาดเลยนะคะ คือตาเป็นคนทำสีผมใช่ไหมโดยเฉพาะผมสีอ่อนเงี้ยตาต้องใช้แชมพูที่ แบบสำหรับผมทำสีก็คือ Silver Shampoo แล้วแบบโดนมาสดๆร้อนๆเลย ตัว Silver Shampoo อ่ะมันก็ทำหน้าที่แบบรักษาสีผมอย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่แบบว่าช่วยเรื่องเส้นผมหรือหนังศีรษะอะไรเลย แต่รู้สึกว่ามันไม่สามารถทำความสะอาดหนังศีรษะและเส้นผมไอตาให้สะอาดได้อะรู้สึกว่ามีรังแคแล้วก็ผมร่วงคือแบบโอเคสีผมเราอยู่ดี แต่ว่าในเรื่องอื่นๆมันไม่ได้ช่วยเลยตาก็แบบ เสาะแสวงหาว่าแบบทำยังไงดี จนมาเจอตัวนี้ค่ะ เจอรีวิวในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละตาก็ไปโดนมา Aloex ค่ะ เป็นแชมพูบำรุงผม ตัวนี้เนี่ยสำหรับไอตานะคะไอตาใช้ร่วมกับตัว Silver Shampoo เลย คือเอามาผสมกันแล้วก็สระเลย ตัวนี้ทำให้สีผมอยู่ทน ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องสีผมได้ด้วยนะคะ แล้วก็หลักๆ คือเขาจะ ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะเราให้สะอาดได้หมดจดจริง ๆ คือตาอาการรังแคอะไรเงี้ยคือหายหมดเลย แล้วผมร่วงน้อยลง ตรงอันเนี้ยคือแบบ ช่วยได้มาก แล้วก็อาการคันศีรษะจากรังแคอะไรเงี้ยก็หายเป็นปลิดทิ้งไอตาเอาผสมกันแล้วก็ใช้ร่วมกันได้ดีมากไอตาชอบตัวเนี้ยเขาจะมีกลิ่นแบบ หอมๆเป็นยาๆเดี๋ยวจะแอบบีบให้ดูจิ๊ดนึงละกันไม่ให้ดูเยอะหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเปลืองเขาใช้อยู่ เขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมมันอ่อนจะเป็นกลิ่นอารมณ์แบบกลิ่นยาๆหน่อยนะคะเป็นแบบกลิ่นหอมสดชื่นกลิ่นหอมแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยไอตาใช้ตัวนี้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันเห็นผลดีนะเว้ยลองไอตาลองแชมพูแบบที่ช่วยเรื่องผมร่วงเรื่องรังแคมาเยอะมากแบบ พวกแชมพูแบบสมุนไพรอะไรเงี้ยจนมาเจอเนี้ยรู้สึกว่า ดีเลิศแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันได้ผลอย่างดีมากคือสาเหตุที่เราจะต้องสระผมให้สะอาดเพราะว่าเรา ทำความสะอาดหนังศีรษะทำความสะอาดเส้นผมให้สะอาดแล้วอ่ะมันก็จะพร้อมต่อการบำรุงต่างๆเวลาเราใช้ออยใช้สเปรย์ในการบำรุงเส้นผมอะค่ะเขาก็จะสามารถบำรุงได้ดีมากขึ้น ข้อที่ 4 ต้องเป่าผมให้แห้งหลังสระเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากน่าเบื่อมากจริงๆคือโดยเฉพาะผู้หญิงผมยาวตาเข้าใจเลยอันนี้คือเป็นที่เห็นยาวๆนี่คือเป็น hair piece นะผมไอตายาวประมาณปะบ่าแต่ก็เคยผมยาวแบบยาวถึงหลังมากเหมือนกันนะเหตุผลที่ตาตัดผมสั้นก็คือหลักๆเลยคือตาขี้เกียจเป่าผมเพราะมันเป่านานมากยิ่งแบบเราเป็นคนผมหนาผมเส้นใหญ่อะแบบ oh my god 15 นาที 20 นาทีเป่าไปเถอะแต่ว่ามันจำเป็นต้องเป่าให้แห้งจริงๆนะคะเพราะว่าไอตาเคยตอนเด็กๆประมาณแบบ 17-18 แล้วแบบขี้เกียจอะเราก็แบบแค่เช็ดๆหมาดๆแล้วเราก็นอนเลยแล้วคือความชื้นมันผมมันยังเปียกชื้นหนังศีรษะยังเปียกชื้นอะไรเงี้ยแล้วมันเกิดเป็นเชื้อราแล้วมันไม่ใช่เชื้อรา มันไม่ใช่แค่แบบเป็นรังแคแล้วคันอะไรอย่างงี้นะคุณคือมันแบบเชื้อรามันหมักหมมแล้วมันทำให้ผมร่วงตอนนั้นไอตาแบบผมร่วงเป็นจุกๆเลยต้องแบบรักษากันแบบจริงจังคือหลังจากนั้นมาผมก็บางลงเยอะมากรู้สึกแบบฉันไม่น่าขี้เกียจแบบนั้นเลยแล้วเพราะฉะนั้นสระผมเนี่ยก็แบบอาจจะกะเวลาไว้ในการเป่าผมต้องเป่าให้แห้งนะคะยังไงก็ตามก็ต้องให้มันแห้งให้ได้อย่าปล่อยให้มันแบบเปียกอับชื้นหมักหมมข้างในเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างที่เหมือนในตาเคยเป็นไม่อยากให้ใครได้มาเป็นอย่างที่ตาเคยเป็นแบบนั้นอีกแล้ว พอเราสระผมให้สะอาดหมดจดเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการบำรุงโดยตัวบำรุงเนี่ยตาจะใช้หลักๆ2ตัวเรียกว่าเป็นการ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุและแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ <laughs> คือไอตาเนี่ยเป็นผมเส้นใหญ่ผมแห้งจากการทำเคมีแล้วก็ผมร่วงด้วยไอตาจะมีตัวบำรุงหลักๆที่ใช้อยู่ประจำ2ตัวนี้คือใช้แบบใช้หมดซื้อต่อใช้หมดซื้อต่อใช้หมดซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นไอตาจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะเป็นสเปรย์ของ Aloex เหมือนเดิมไอตารู้สึกว่าอันเนี้ยซื้อหลังจากที่ใช้แชมพูพอใช้แชมพูรู้สึกว่ามันได้ผลดีไอตาก็ไปซื้อตัวนี้มาใช้ต่อแล้วตัวนี้ใช้มาเป็นขวดที่2แล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะบำรุงให้เส้นผมเราแข็งแรงมากขึ้นเส้นผมที่มันอยู่บนหัวเราอ่ะให้มันแข็งแรงให้มันแบบ ยึดอยู่อย่าร่วงอย่าขาดอย่าหายไปไหนนะจ๊ะคุณต้องอยู่บนหัวเราตรงนี้ <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นสเปรย์นะคะเดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูจุ๊บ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 เป็นสเปรย์วิธีใช้ก็คือให้ฉีดลงไปบนโคนผมค่ะฉีดเข้าไปในโคนผมเลยนะ เนี่ยแหวกแหวกเอาให้ทั่วเลยนะคุณคือแบบแหวกแหวกตามมุมโน้นมุมนี้ตรงไหนที่แบบมีปัญหาว่าผมบางตรงไหนไอตาจะมีปัญหาผมบางคือตรงกระหม่อมด้านหลังไม่เอาไม่ให้ดูหรอกโอ้แบบเวลาจะทำผมทีไรจะต้องยีผมส่วนกระหม่อมทุกทีเลยนะไอตาก็จะแบบว่าแหวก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 แล้วก็ฉีดเข้าไปพอฉีดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ทริคนี้ได้มาจากช่างทำผมเขาบอกเวลาฉีดอะไรที่อยากให้มันบำรุงช่วงโคนผมเนี่ยฉีดเสร็จเราก็แบบใช้มือนวดเบาๆนวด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 เบาๆให้มันซึมซาบเข้าไปพร้อมกับพูดว่าอย่าร่วงอย่าขาดนะจ๊ะลูกจ๊ะอันนี้ไม่ใช่ใช้มือนวดใช้มือนวดมันจะทำให้ซึมซาบเข้าหนังศีรษะเข้าโคนผมได้ดีขึ้นตัวนี้นะคะตาจะใช้หลังจากที่เป่าผมเสร็จแล้วแต่ว่าเขาสามารถใช้ระหว่างวันได้ด้วยนะก็สามารถฉีดใช้ได้ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปกระตุ้นให้เลือดนำสารอาหารไปเลี้ยงเส้นผมเลี้ยงรากผมแล้วรากผมก็จะแข็งแรงอย่างที่บอกนะคะก็คือจะแบบแข็งแรงมากขึ้นจะไม่อ่อนแอโยบยาบแล้วก็หลุดร่วงออกไป พอตาฉีดตัวนี้เสร็จนะคะที่โคนผมไอตาเนี่ยจะมีปัญหาขาดระหว่างปล้องด้วยเพราะว่าเราทำเคมีมาเยอะทั้งฟอกทั้งทำสีอะไรอย่างเงี้ยไหนจะจัดแต่งทรงผมด้วยความร้อนไอตาก็จะใช้ตัวนี้เป็นออยล์บำรุงผมนะคะจะทาตั้งแต่กลางเส้นผมจนถึงปลายเส้นผมแล้วก็จะอาจจะแบบเทใส่มือแล้วก็มาเน้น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 ช่วงปลายเส้นผมหน่อยเพราะว่าช่วงปลายมันเป็นอะไรที่แบบแห้งแล้วก็แตกปลายเปราะได้ง่ายใช่ไหมคือทั้งสองตัวนี้ตาใช้ควบคู่กันร่วมกันได้ผลดีเหมือนเป็นการแบบตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุบำรุงที่รากผมว่าเธออย่าหลุดอย่าร่วงไปไหนนะจ๊ะตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ <laughs> คือปลายผมที่มันแห้งไปแล้วก็ไปเติมน้ำมันมาให้มันเติมความชุ่มชื้นให้มันให้แบบบอกว่าเธออย่าจากแม่ไปไหนเธอต้องเกาะเกาะกันไว้ตรงปลายๆตรงปล้องๆเนี่ยเกาะกันไว้นะจ๊ะเหมือนเติมความชุ่มชื้นให้นะคะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือลดการใช้ dry shampoo ข้อนี้สาวๆอาจจะไม่รู้กันนะคะ เพราะว่า dry shampoo เนี่ยอย่างตัวนี้คือมันก็มีประโยชน์แต่ว่ามันก็มีโทษในตัวของมันประโยชน์ของมันก็คือสำหรับสาวๆที่ไม่รู้จัก dry shampoo คืออะไรนะคะ dry shampoo คือเป็นสเปรย์ฉีดออกมาจะเป็นขาวๆแป้งๆจะช่วยลดความมันบนหนังศีรษะลดความมันบนเส้นผม วันที่เราไม่ได้สระผมวันที่หัวเหม็นวันที่หนังศีรษะมันผมมันแล้วก็ฉีดโคนผมแล้วก็แบบนวดๆๆๆมันจะทำให้เส้นผมลดความมันลงสระผมแห้งอ่ะ ก็คือมันก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมันนะแต่ก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งนะในกรณีที่แบบขี้เกียจสระผมอะแต่ว่าหัวมันเหม็นก็แบบฉีดให้มันหอมๆฉีดให้มันแบบไม่มันแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้มันไม่ได้แบบว่าเป็นข้อเสียขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใช้เสร็จแล้วเช่นวันนี้ใช้เสร็จแล้วกลับบ้านไปเราควรจะสระผมล้างออกเพราะว่า มันก็คือสารเคมีถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้มันก็ส่งผลเสียได้มันก็จะไปเกาะตัวแล้วก็ส่งผลเสียต่อรากผมได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ dry shampoo แล้วกลับไป ในวันนั้นก็ควรจะสระผมออกล้างออกทำความสะอาดผมให้สะอาดหมดจดนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้สารเคมีที่มันหมักหมมเป็นคราบอะไรทิ้งไว้บนรากผมหนังศีรษะเราเนี่ยมันไม่เกิดผลดีมันยิ่งจะทำให้รากผมเราอ่อนแอแล้วก็เกิดผมร่วงก็คือ dry shampoo เนี่ยใช้ได้แต่ว่าต้องสระออกวันต่อวันนะไม่ควรทิ้งไว้แบบว่าโอ๊ยฉันขี้เกียจวันที่2 dry shampoo อีกวันที่3 dry shampoo อีกไม่สระผมออกไปสักทีเกลือกังอยู่อย่างนั้นผมของคุณจะอ่อนแอแล้วก็ร่วงลงไปได้ง่ายค่ะนี่แหละค่ะ6ข้อที่ควรทำถ้าไม่อยากให้ผมร่วงหมดหัวไปซะก่อนไอตามาแนะนำให้ฟังไอตานี่แหละมีปัญหาผมร่วงเยอะมากปกติแต่ก่อนตอนเด็กๆผมหนามากแล้วพอแบบโตเป็นสาวด้วยความขี้เกียจด้วยความแบบบางทีดูแลเส้นผมไม่ถูกต้องด้วยมันก็ร่วงลงไปจน มาทดลองใช้นู่นใช้นี่ทดลองทำวิธีนู่นวิธีนี้จนแบบได้ผลมาด้วยตนเองขนาดว่าตอนนี้ทำสีผมแบบฟอกหนักมากทำสีหนักมากผมไอตายังไม่กลับไปร่วงเยอะยังมีผมให้ได้ทำร้ายอยู่เรื่อยๆ <laughs> ผมยังมีอยู่ยังมีผมเกิดใหม่แล้วผมเก่าก็ไม่ได้ร่วงเยอะไปกว่าเดิมด้วยรู้สึกแบบ เย้ดีใจสำหรับรายละเอียดของทั้งหมดที่ตาพูดถึงตาจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะกดดูกันได้เลยวันนี้เวลาค่ะขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอของตาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะอย่าลืมกด subscribe ช่องของตาจะได้ไม่พลาดการติดตามต่างวันนี้เวลาค่ะบ๊ายบาย